สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีแนบไฟล์เอกสารเข้าระบบ NVC ในขั้นตอนของวีซ่าถาวรประเทศอเมริกานะคะ เมื่อถึงขั้นตอนที่จะต้องดำเนินการขั้นตอน NVC NVC จะติดต่อผู้ยื่นเรื่องทางอเมริกาทางอีเมล เพื่อให้ดำเนินการขั้นตอนต่อไป ขั้นตอน NVC ทำอะไรบ้าง จ่ายค่าธรรมเนียม กรอกแบบฟอร์ม DS-260 ข้อมูลฝั่งผู้ต้องการวีซ่า ส่งเอกสารเข้าระบบ NVC วันนี้จะแนะนำขั้นตอนส่งเอกสารเข้าระบบ NVC นะคะ เอกสารที่จะส่งระบบ NVC มี 2 ชุด คือ เอกสารทางฝั่งผู้ยื่นเรื่องที่อเมริกา หรือสปอนเซอร์ ได้แก่ เอกสารแสดงรายได้ เอกสาร tax เอกสารทางฝั่งผู้ต้องการวีซ่าที่รอสัมภาษณ์ที่ไทย เช่น พาสปอร์ต ใบตำรวจ ใบเกิด ใบสมรส ใบเปลี่ยนชื่อถ้ามี จะส่งเอกสารทางฝั่งสปอนเซอร์ได้ หลังจากระบบรับการจ่ายค่าธรรมเนียม 120 ดอลลาร์เรียบร้อยแล้ว จะส่งเอกสารทางฝั่งผู้ต้องการวีซ่าที่ไทยได้ หลังจากจ่ายค่าธรรมเนียม 325 ดอลลาร์ และกรอกแบบฟอร์ม DS-260 เรียบร้อยแล้ว จะส่งเอกสารทางฝั่งของผู้ยื่นเรื่องที่อเมริกา หรือส่งเอกสารทางฝั่งผู้ต้องการวีซ่าที่ไทยก่อนก็ได้ NVC จะตรวจเอกสารเมื่อส่งเอกสารครบทั้ง 2 ชุด วันนี้จะทำตัวอย่างการแนบไฟล์เอกสารเข้าระบบ NVC ในเอกสารชุดของผู้ต้องการวีซ่าที่ไทยนะคะ เมื่อล็อกอินเข้าระบบ NVC จะเห็นชื่อผู้ที่เป็นผู้ยื่นเรื่องที่อเมริกา และชื่อผู้ที่ต้องการวีซ่าผู้รอสัมภาษณ์ที่ไทย วันนี้เราจะส่งเอกสารของผู้ต้องการวีซ่าที่ไทย ดูที่ชื่อของผู้ต้องการวีซ่าที่ไทยนะคะ หัวข้อ IV Application คือหัวข้อของ DS-260 ขึ้นคำว่า Complete หมายถึงกรอก DS-260 และ Submit เรียบร้อยแล้ว สามารถส่งเอกสารทางฝั่งผู้ต้องการวีซ่าที่ไทยเข้าระบบ NVC ได้ ต้องการส่งเอกสารคลิกที่ Start Now เข้ามาที่หน้าจอต่อไป จะเห็นหัวข้อเอกสารที่จำเป็นต้องส่ง ก่อนที่จะทำขั้นตอนนี้ เตรียมเอกสารที่จำเป็นต้องส่งเป็น PDF ไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และย่อขนาดให้ไม่ใหญ่เกินไป ถึงแม้ระบบบอกว่าเอกสารที่จะแนบขนาดได้สูงสุด 2 เมกะไบต์ ก็ไม่ควรส่งเอกสารที่ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ จะอัปโหลดใส่ระบบ NVC ได้ยากมากค่ะ ต้องการแนบไฟล์เอกสารเข้าระบบ NVC คลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆ หน้าเอกสารที่ต้องการส่ง อัปโหลดเอกสารเสร็จแล้ว อย่าลืมกด Submit ด้วยนะคะ คำถามที่ถามบ่อยๆ ส่งเอกสาร NVC ยังไม่ครบ NVC จะเก็บเคสไว้นานแค่ไหน NVC จะเก็บเคสไว้ 1 ปีจากการติดต่อครั้งสุดท้าย ถ้ามีการส่งเอกสารเพิ่มเติมหรือติดต่อเพิ่มเติม NVC จะขยายอายุเคสออกไป 1 ปีจากการติดต่อครั้งสุดท้าย ดูคลิปจบแล้ว ถ้าเห็นว่าข้อมูลมีประโยชน์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามข้อมูลและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ